สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเมษายน 2566 นะครับเป็นแนวทางเลขตารางนะครับพี่ๆจะเขียนเลขเด่นตารางเราจะเขียนเลขตารางนะครับก็ต้องขอโทษนะครับผม ในงวดที่แล้วแนวทางหลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยจริงเนาะในงวดที่แล้วก็ ผลที่ออก907เนาะ99นะครับผมมาแค่แนวทางเลขธูปนะครับในงวดที่แล้วนะครับ ก็ในงวดนี้ใครรอติดตามแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมจะจุดแล้วก็ จะรีบลงให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันเนาะแต่ว่าวันนี้ <coughs> เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเนาะ วันนี้นะครับ เลขตารางที่ผมได้นะครับผม ก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับในสูตร ก็มี 5 นะครับ มี 1 มี 3 มี 6 มี 9 แล้วก็มี 7 นะครับพี่ๆมี 1 มี 5 มี 9 มี 3 มี 6 มี 7 นะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับ ก็จะมี 31 37 51 57 93 97 65 แล้วก็ 63 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะ 31 นะครับผม 65 57 นะครับ 93 นะครับผมเนาะก็เน้นให้4คู่นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับ แนวทางในงวดนี้นะครับผม ส่วนเลข3ตัวนะครับผมจะให้ไป3ชุดนะครับ3ตัวก็จะมี931 765แล้วก็193นะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็ในงวดนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับถ้าใครชื่นชอบเนาะ ในงวดที่แล้วก็เข้ามา99นะครับ งวดนี้ระวังเบิ้ลผมให้ไปที่33นะครับพี่ๆ33แล้วก็66นะครับ สำหรับใครที่ชอบเบิ้ลเนาะนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่ๆส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับ ผมให้ไปที่931นะครับก็ เลขเด่นนะครับผม ส่วนเลขตารางนะครับตัวเด่น ผมให้ไปที่เลข3นะครับ เลข3แล้วก็ เลข6นะครับ3กับ6นะครับพี่ๆ วิ่งลูดนะครับตัววิ่งผมให้ไปที่เลข6ลูดให้ไปที่เลข3นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบในตัวเจาะนะครับตัวเน้นก็นี่เลยนะครับ ในวันนี้นะครับก็ขอให้มานะครับตรงๆเน้นๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็วันนี้ ก็เป็นวันสงกรานต์อีกวันนะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆนะครับสมาชิกนะครับขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับเนาะถ้าใครเดินทางกลับบ้านนะครับทำงานเข้าสู่เนาะ ทำงานก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับพี่ๆเนาะผมก็ตอนเย็นนะครับพี่ตอนเย็นรอบดึกๆนะครับเนาะก็ จะเดินทางกลับชลบุรีนะครับผมเนาะก็ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆนะครับอาจจะไม่สะดวกนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะรีบลงแนวทางในรอบดึกให้พี่ๆด้วยนะครับในค่ำคืนนี้เนาะแต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ผมขอให้พี่ๆทุกท่านครับโชคดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ